สวัสดีครับนุกครับผมวันนี้อยู่กับ CaptainCards นะครับผมกับเจ้านี่การ์ด PokemonGo นะครับผม PokemonGo เป็นชุดใหม่ของการ์ดโปเกมอนที่กำลังจะออกมานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหนึ่งซองมีอะไรบ้างนะครับผมอ่านอกจากเจ้าการ์ด PokemonGo ในกล่องนี้นะครับผมจะมีนี่ด้วย promo ที่มากับชุด PokemonGo นะครับผมซึ่งการจะได้ promo นี้นะครับผมเพียงซื้อสินค้าโปเกมอนนะครับผมสองร้อยบาทสองร้อยบาทในที่นี้ไม่จำเป็นต้องเป็น PokemonGo นะซื้อชุดอะไรก็ได้นะครับมูลค่ารวมสองร้อยบาทก็จะได้ promo หนึ่งซองนะครับผมในซอง promo จะมีการ์ดทั้งหมดเก้าแบบนะครับผมให้ทุกคนได้สุ่มสะสมกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่า promo ที่ได้จากตัวการ์ดนี้จะมีอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวเราเช็ค rate ทั้งสองอย่างเลยสำหรับเจ้ากล่อง PokemonGo นะครับผมหนึ่งกล่องจะมีการ์ดทั้งหมดยี่สิบซองนะครับผมหนึ่งซองจะมีการ์ดทั้งหมดหกใบการันตีมีฟอยล์นอกจากนี้ยังมีการ์ดพิเศษนะครับผมการ์ด Ditto ซึ่งจะแฝงตัวมากับการ์ด common ทั่วๆไปให้เราได้ค้นหากันด้วยนะครับผมยังไงเราลองมาเช็ค rate กันอย่างที่บอกครับผมหนึ่งกล่องจะมีทั้งหมดยี่สิบซองอยู่ตรงนี้นะครับผมอันนี้เราลองเปิดหนึ่งซองก่อนนะ ปึ๊บเปิดเข้ามานะครับผมโอเคครับการ์ดจะมีทั้งหมดเจ็ดใบนะครับผมซึ่งใบสุดท้ายจะเป็นอันนี้ เป็นโปรโมชั่นของ PokemonGo นะครับผมเดี๋ยวยังไงติดตามรายละเอียดได้ท้ายคลิปนะครับผมว่าเดี๋ยวเรามีการ์ดตรงนี้แจกกันด้วยนะอ่าต่อมานะครับผมก็จะเป็นการ์ด common หนึ่ง สอง สามและใบที่สี่จะเป็นการ์ดฟลอย หัวดำๆแบบนี้ไคริววี แบบ อาร์ อาร์ นะครับผมและใบสุดท้ายใบที่หกจะเป็น นี่การ์ดพลังงานแบบนี้ ดังนั้นนะครับวิธีลุ้นของการ์ดชุดนี้นะเราต้องเอาการ์ดตัวการ์ดโปรโมชั่นตรงนี้ออกนะครับผมจากนั้นก็เอาพลังงานออกนะครับแล้วใบสุดท้ายก็จะเป็นการ์ดฟลอย ที่เราจะมาลุ้นกันนะครับผมอ่ะเราได้ไคริวมาหนึ่งตัวแล้วอย่าลืมสังเกตดีๆนะครับผมมีดิตโต้แฝงอยู่ในโปเกมอนทั่วๆไปตรงนี้ด้วยนะ เดี๋ยวขออนุญาตตัดเปิดทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาเช็ค rate กัน โอเคนะครับผมอย่างนี้เราก็จะตัด เปิดซองทั้งหมดแล้วเราเรามาลุ้นกันรัวๆเลยนะครับผม ปึ๊บ อ่าเราการ์ดโค้ดออกก่อนนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็น common สี่ใบ หนึ่ง สอง ใบที่สามและ ใบที่สี่ เป็น foil foil rare และพาส อ๋อฟอยล์สวยงามนะครับผมแล้วก็พลังงาน เดี๋ยวเราจะไปเรื่อยๆกันยาวๆเลยนะครับ อ่ะเอา promo ออก เอาโค้ดออก พลังงานออก และ เฮ้ย เฮ้ย เป็นการ์ดพิเศษครับผม เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ อ่ะ เดี๋ยวเราดูโปเราดูการ์ด common ก่อน นี่ แล้วใบสุดท้ายเป็นการ์ดพิเศษ เดี๋ยวเรา ดูกันท้ายคลิปนะครับผม ขอเป็นซองสุดท้าย เมื่อกี้เห็นแบบว่าเป็น เอช อาร์ อะไรไม่รู้นะฮะ อ่ะ พิกาชู นี่ ก็คือธีมของการ์ดชุดนี้จะเป็นของโปเกมอนโก เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวการ์ดเขาจะดูเป็นการ์ด เอ่อ เป็นโปเกมอนที่เป็นเหมือน เอ อาร์ นะครับผม ที่ลอยออกมาจากโลกแห่งความเป็นจริง ก็จะสวยงามแบบนี้นะครับผม อืบ และ อือ ฟอยแบบนี้ ลิซาดอน นี่ ลิซาดอนแบบ Radiant ครับ Radiant ลิซาดอน การ์ด K นะครับผม มีความสามารถ Exile Heart นะครับผม พลังงานใสที่ใช้เป็นท่าต่อสู้ของโปเกมอนนี้จะลดลงตาม prize ของฝ่ายตรงข้ามที่หยิบไปแล้ว นั่นก็คือสามารถติดติดจี้ไฟจี้เดียวตี สองร้อยห้าสิบ ตอนท้ายเกมได้เลย แถมเป็นลิซาดอนด้วย สวยงาม นี่ดูลุงซะก่อน ดูฟรอยซะก่อน สวยงามครับ Radiant ต้องบอกว่า ตัวโปเกมอนโกนะครับผม ก็คือเป็นการ์ดชุดหนึ่งที่ น่าจะ น่าสนใจมากๆสำหรับคนที่เป็นแฟนโปเกมอนโกอยู่แล้ว แล้วก็คนที่ดูโปเกมอนมาตั้งแต่แรกๆนะครับสำหรับพี่นุกเนี่ยกรี๊ดมาก เพราะว่าโปเกมอนส่วนใหญ่ในที่อยู่ในโปเกมอนโกมันเป็นโปเกมอน gen แรก เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันเป็นโปเกมอน gen แรกเนี่ยเราก็จะรู้จักมันเยอะนะครับผม อ่ะเป็นฟอยปีเซอร์นะครับ แล้วก็พลังงาน ฮิโตะคางนี้น่ารัก โยกิรัส ฮากาเนล ลูกอมประหลาด และเป็นสีดำ มิวทู สุดเท่ <laughs> แล้วก็พลังงานวิเศษครับ มิวทูก็เป็นโปเกมอนที่เรียกว่าเป็นโปเกมอนพระเอกได้ไหม เพราะว่าตัวเขาเองอะครับถึงจะอยู่ในฝั่งของตัวร้ายอยู่ในฝั่งของแก๊งร็อกเก็ต แต่ว่าเขาก็มีแบบเหมือนจิตใจของตัวเองเนาะ หลังจากหลุดจากการควบคุมของซาสกิมาได้ก็ถือว่าเป็นพระเอกตัวหนึ่งเลยทีเดียวนะครับผม เป็นโปเกมอนที่ จะเรียกกึ่งๆว่าในตำนานได้ไหมนะ นะครับผม ฟอย นี่ฟูชิกิบานะ จะเป็นสาม starter ในร่างสุดยอดนะครับผม แล้วก็พลังงานไฟ เอ้ย ทุกคนครับ มันมีอะไรน่าสังเกตไหมครับ เมื่อกี้เราเปิดใบนี้ใช่ไหม เราดึงออกนี้ใช่ไหม แล้วเจอการ์ดใบเดียวกันอยู่ พี่นุ๊กก็เลยเอะใจครับ แล้วมันก็มาจริงๆครับผม เห็นไหมเอ่ยที่มุมล่าง ดิตโต้ ซึ่งแปลว่าอะไร แปลว่าการ์ดใบนี้จริงๆแล้วเป็นเบตามอนนะครับ ไม่ใช่ตัวบิปป้านั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันอีกทีนะ อ้าว ตามหลังมาลืมลุ้น ไคริววีสตาร์ โอ้ ดูดี ดูดีนะครับผม ดูฟอยล์ แล้วก็ตัวเขาเนี่ยมีความสามารถพลัง V-Star ด้วยนะ Dragonic Star สามารถเปิดดูการ์ด สิบสอง ใบบนสุดนะครับ เอาพลังงานที่อยู่ในพลังงานน้ำหรือไฟฟ้าที่อยู่ในนั้นมาติดโปเกมอนได้ตามชอบเลยนะ ตามชอบเลย ถือว่าเก่งมากๆเลยทีเดียวนะครับ ก็พลัง V-Star ของเจ้าไคริว V-Star แล้วก็พลังงานไฟ อ่ะ แวะกันนิดนึงครับผมสำหรับเจ้านี่ บิปป้าที่เป็นดิโต้ปลอมตัวมานะครับผม อ่ะ สังเกตว่ามันจะเหมือนการ์ดทั่วๆไปเลยเห็นไหมเนี่ย ดูแทบไม่ออกเลยครับ เหมือนมาก เหมือนการ์ดปกติมากนะครับผม แต่ความประหลาดก็คือตรงนี้ ตรงด้านล่าง ตรงนี้ อ่า มันจะเป็นรูปดิโต้ ในอันนี้จะเป็นธรรมดาเห็นไหม อ่า แล้วก็ตัวเขาเนี่ยสามารถที่จะลอกได้ นี่ เอานิ้วเขี่ยนิดเดียวนะ เนี่ย ปุ๊บ มาแล้วเห็นไหมทุกคน แล้วก็ลอกออก ปึ๊บ เป็นเบตามอน นี่ อ๋อ ดูแสง ดูรอยเลเซอร์สวยงามนะครับผม อ่ะ แล้วก็เจ้าสติกเกอร์นี้นะครับ บอกว่าทำมาได้คุณภาพดีเลยทีเดียว ซองต่อไปกันเลยครับผม รัตถา ไอโดส อีวี ไอสโดเทซุง ทัดพลังจิต นิมเฟีย นี่ น้องน่ารักไหมไอชึบ อาริโดส เมจิ นิซาโด โอ้ประหลาด ปึ๊บ ไฟอ่ะ นกเทพยุคแรกครับผม แล้วก็นี่ต้องบอกว่าเจ้าสามนกเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของสามทีมในโปเกมอนโกเนาะ มันก็เลยอาจจะติดมาด้วยนะครับผม สุดยอดไปเลยมามา เอแพน คอยคิง น่ารัก ตอนในคลาส แคนเดลัสครับ คามักเซอร์ นี่ น้องเต่า เทปะล่ะ ปึ้ง เฮ้ยยก ยาดงนี่ กลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงซะแล้วนะครับโซ ร็อก ลิซาดอนโอ้ สวยงาม เป็นลิซาดอนที่ออกมาจากตึกนะครับผมเท่จัง อ่ะ ต่อไปครับต่อไป เป็นก็ไม่เอ้ย คิโตะเงะพิกาชู แทม ลูน่าโตนเอ้า เอสอา โว้ เมลเมทัน แล้วก็อ่ะใบสุดท้ายก็อันนี้ไปเป็นพลังงานนะครับเมลเมทัน โอ้แสดงว่าบล็อกนี้ออกเบิ้ลดิ เพราะว่าใบนี้มันเป็น เอช อาร์ ใบที่คว่ำอยู่เป็น เอช อาร์ ครับทุกคน แต่ว่า เออ ออกเบิ้ลออกเบิ้ลปึ๊บ ปึ๊บ ไอ้ทันเดอร์ อยากรู้แล้วว่า เอช อาร์ คืออะไร <laughs> ท้ายท้ายคลิปเลยอย่างนี้ทุกทีเลย ไปเร็วกว่าปกติ อ่าสปาร์คมันนี่ไม่ได้มีสปาร์คแคนเดล่าแล้วก็น้องอีกคนหนึ่งนะครับผมซึ่งเป็นหัวหน้าเรียกว่าเป็นหัวหน้ายิมนะ ของทั้งสามสีของเรา อ่ะโมซู คูโซคุมุสโกซุโกซูกุมุจานะครับ คือแบบ ชื่อเขาออกเสียงยากมากเลยตัวก่อนหน้านี้เป็นธาตุพืชนะ ในเวอร์ชันนี้เป็นธาตุน้ำ โอเค บีดารุไงแอคชั่นกวนจัง ยาโดรัน ฟูจิงิโซเฮ้ยดูทูวีสตาร์ นอ ดูทูวีสตาร์นี่ต้องบอกว่าท่าโจมตีเขารุนแรงมากๆเลยนะครับ โครัตตา อิวะ ยาโดรัน แฮปปี้นัส อ๋อ สวยงามสวยงาม เอาล่ะสามซองสุดท้าย ขออนุญาตอย่างนี้นะครับสามซอง ไป ฮึบ อึบ โอ้ยลัคกี้น่ารัก อึบ อ่าโรบูชิน แล้วก็พลังงานไฟฟ้า ได้ วันพิกาชูโอ้ปึ๊บปึ๊บ อ่าเมลเมทัล นะครับผม ยาดง โครัตตา อีบุย อุปกรณ์ลัว และโปเกมอนวี เค็กคิง แล้วก็พลังงานเหล็กนะครับ มา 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 และใบนี้ครับผม เอช อาร์ ที่เรารอคอยจะเปิด นั่นก็คือ แคนเดล่า นี่เป็น บุรุษนะครับผมน่าจะเป็นธาตุน้ำหรือเปล่า หรือธาตุไฟหรือธาตุอะไร ธาตุธาตุไฟฟ้าชื่อสปาร์กอะอันนี้น่าจะธาตุไฟหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้จักครับผมอ่าเป็นเทรนเนอร์ เอช อาร์ นะครับผม แล้วก็ออกมาเบิ้ลด้วยนะครับผมบล็อกนี้เรามี เอช อาร์ หนึ่งใบ เอส อาร์ หนึ่งใบ อ่ะเดี๋ยวพี่นุ๊กขอจัดการกับการ์ดที่กองอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราสรุป rate กันนะจ๊ะ อ่าละครับผมเดี๋ยวเรามาสรุป rate กันนะครับผมสำหรับบล็อกนี้นะครับผมทุกซองจะมีพลังงาน พลังงานที่เป็นสีฟลอยอยู่นะครับผมจะมีทั้งหมดแปดธาตุเลยนะครับ ตกธาตุละสาม สองสามใบ สองถึงสามใบนะครับผมคละคละกันทุกธาตุเลยนะครับผมในหนึ่งกล่องก็คือมีทั้งหมดยี่สิบใบ ต่อมาครับผมเป็นการ์ดฟลอยนะครับผมการ์ด rank R ตรงนี้มีทั้งหมดสิบใบด้วยกันนะครับผมโดยที่จะมีทั้ง Fire Thunder นะครับผมมีสาม starter อย่างลิซาดอนคาแม็กแล้วก็ฟูชิงิบานะอ่ะมีฟีเซอร์อยู่นี่ด้วยนะครับผมก็ถือว่าเป็นการ์ดฟอยที่น่าสะสมมากๆเลยครับผมสำหรับคอโปเกมอนนะครับนี่ดูสิ ดูอาริซาดอนบินออกมาในโลกฝั่งความจริงซะแล้ว นะครับผมอ่ะต่อมานะครับมีการ์ด V ทั้งหมดสี่ใบนะครับผม นี่เป็นมิวทูกับไคริวนะครับผมที่น่าจะเป็นตัวหลักของบล็อกนี้นะครับผมแล้วก็มีตัวประกอบอย่างโรบูชินกับเค้กคิงวีมาด้วย ถัดมาเป็น V V ดับ rank triple R ครับผมได้มาสองใบเป็นไคริว V Star กับมิวทู V Star อ๋อดูดีทั้งคู่เลย มีการ์ด Radiant หนึ่งใบครับผมเป็นลิซาดอน โอ้สวยงาม จบด้วย rank เอช อาร์ และ เอส อาร์ ครับผม เอส อาร์ เป็นเมลเมทอน เอช อาร์ เป็นแคนเดล่า เอช อาร์ ถือว่าออกมาเบิ้ลนะครับผม มี เอส อาร์ มี rank เอส อาร์ up ได้มากกว่าหนึ่งใบนะครับโอ้ ถือว่าดูดีเลยทีเดียว ยิ่งไปกว่านั้นครับผมในหนึ่งบล็อกลองค้นๆแล้วนะครับมีดิโต้มาหนึ่งใบนะครับผมเบตามอน มีเบตามอนมาหนึ่งใบนะครับผมก็สวยงามเลยทีเดียวสำหรับเจ้าเบตามอนนะครับผม อ่ะ rate ของตัวการ์ดประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่ตรงนี้นิดนึงเดี๋ยวเราไปเปิด promo กันต่ออ่ะสำหรับการ์ด promo นะครับผมหนึ่งกล่อง นะครับ ราคา หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ บาท แปลว่าเราจะได้ promo มาทั้งหมด เจ็ด ใบนะครับผมพี่นุกจะมาเปิดให้ดูนะครับสำหรับการ์ด promo เจ็ด ใบว่าจะได้อะไรบ้างนะครับผมพี่นุกขออนุญาตตัดทีเดียวเลย เพราะว่าการ์ด promo เนี่ยในซองมันจะมีใบเดียวเนาะมันจะไม่หนามากนะครับอ่ะตัดออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมอ่ะดูทีละใบกันเลย ใบแรกคือปิ้งฮิโตะคังเงะนี่ คือของขวัญน่ารัก ใบที่สองฮึบ <laughs> ฮิโตะคังเงะอีกแล้ว เอ้ยทำไมล่ะ นี่นะครับผมอ่ะ เรามาดู rate รวมๆกันเนาะเราไม่รู้ว่าเราจะสุ่มได้อะไรมาบ้างนะครับผมใบที่สามปึ๊บปิ้ง ฟูชิงิดาเนะโอ้ย นี่ starter ของเรานะครับผม โอเค นะครับถ่ายจนจะเสร็จแล้วเพิ่งรู้นะครับว่ากล้องมันโฟกัสตรงกลาง นะฮะถ้าเกิดมันเบลอระหว่างคลิปก็ขอโทษด้วยนะครับผมอ่ะต่อมานะครับผมมา ปิ้ง เซนิกาเมะ เอาลูกเตอร์ถือกล่องของขวัญมาเลยนะครับผมอันนี้น่าจะเป็น item ในเกมแน่เลยอ่ะไอ้สามเหลี่ยมอันเนี้ย เออน่ารักน่ารักมากนะครับผมควรค่าแก่การเก็บสุดๆใบที่สี่อ่าปึ้งอ่ะใบที่ห้า ฟูจิงิดาเนะดาเนะดาเนะ นี่เป็นโปเกมอนตัวแรกๆเลยป่ะครับ ของเจ้าของของคุณซาโตชิเขานะฮะในภาคแรก นะฮะอ่ะ อึ๊บ <laughs> ฟูจิงิดาเนะ เฮ้ยสาม starter ออกซะเยอะเชียวและใบสุดท้ายครับผม เอ้ยตัดไม่ขาดเอ้ยตัดไม่ขาดและการ์ดใบสุดท้ายก็คือ น้ำแดง <laughs> เซนิกาเมะ โอเคนะครับผมเจ็ดใบนะครับได้เป็นฮิโตะคังงิ สองใบนะครับผมฟูจิดาเนะสามใบแล้วก็เซนิกาเมะอีกสองใบนะครับผม rate ของโปเกมอน starter อาจจะหาง่ายอยู่นะครับผมใครที่อยากเก็บโปเกมอน V อาจจะต้องพยายามนิดนึงครับเพราะอันนี้ก็คือหยิบแบบ random มาจากกล่องเลยนะครับ rate น่าจะประมาณนี้แหละนะฮะก็ คอสะสมคงจะสะสมเก็บสาม starter ได้ไม่ยากนะครับผมแต่สำหรับใครที่อยากได้มิวทู V หรือว่าเจ้าไคริวเนี่ยอาจจะต้องใช้ความพยายามนิดนึงนะครับผมก็ขอให้ทุกคนตามล่าโปเกมอนอย่างสนุกสนานนะครับผมอ่ะย้ำกันนิดนึงกับรายละเอียดของเจ้าโปเกมอนโกตัวนี้นะครับผมโปเกมอนโกหนึ่งกล่องนะครับผมมีทั้งหมดยี่สิบซองนะครับผมมีการ์ดซองละหกใบบวกโปรโมชั่นอีกหนึ่งเอ่อการ์ดโค้ดของโปเกมอนโกอีกหนึ่งใบนะครับรวมเป็นเจ็ดใบที่อยู่ในซองนะครับผมแล้วก็มีฟอยล์ทุกซองนะครับผมราคาซองละเจ็ดสิบเจ็ดบาทนั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่สนใจอยากจะเปิดการ์ดโปเกมอนโก สามารถที่จะช้อปปิ้งใน Shopee นะครับผมเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะฮะ หรือว่าใครที่อยากจะมาที่หน้าร้านนะครับผม CaptainCards อยู่ที่ The Hub เซียรังสิตนะครับผมก็สามารถที่จะมาที่ The Hub ได้เลยนะครับผมเรามีบริการสอนเล่นให้คำแนะนำเกี่ยวกับการ์ดโปเกมอน accessory ต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับคอโปเกมอนโกที่มาถึงตรงนี้ครับผมการ์ดชุดนี้นะครับผมการ์ดที่อยู่ในซองของโปเกมอนโกเป็นโค้ด item นะครับพี่นุกจะแจกให้นะครับสำหรับใครที่กด subscribe channel CaptainCards นะครับผมแล้วก็ไปที่ Facebook แฟนเอ่อ Facebook Page นะครับผมเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเหมือนกันนะ เข้าไปทัก Messenger แล้วก็ส่งหลักฐานการ subscribe มาแค่นั้นเอง พี่นุกก็จะให้โค้ดทั้งหมด สาม โค้ดกับคนที่เข้ามาทักทุกคนเลยนะครับผมจนกว่าโค้ดตรงนี้จะหมดนะครับผมเอ่อคนที่เล่นโปเกมอนโกอันนี้นะครับผมสามารถที่จะเติมซ้ำได้นะครับผมเพราะฉะนั้นใครที่กด subscribe นะครับผมแล้วก็ทักมาใน message ว่า subscribe channel เรียบร้อยแล้วครับ พี่นุกก็จะแจกไปเลย สาม โค้ดนะครับต่อคนสำหรับใครที่ชอบการ์ดโปเกมอนนะครับหรือสนใจในการ์ดเกมก็ฝาก channel CaptainCards ไว้ด้วยนะครับเราเราจะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับโปเกมอนการ์ดเกมก่อนเนาะต่อๆแล้วก็อาจจะมีการ์ดเกมอื่นๆต่อๆไปในอนาคตนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe channel นี้วิดีโอนี้ไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวิดีโอหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ